สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับรอบรู้ข่าวเงินเกษตรกรบัตรคนจนแจ้งข้อมูลข่าวสารครับสำหรับในวันพรุ่งนี้ครับเป็นวันอังคารที่ 15 พฤศจิกายน 2565 ซึ่ง ตามที่คณะรัฐมนตรีหรือครม.นะครับ จะมีประชุมหารือนั้นก็จะนำเรื่องของเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวชาวนานะครับเป็นเงินประกันรายได้ปีการผลิต 2565/66 หรือปีที่ 4 นะครับทั้งเงินประกันรายได้ส่วนต่างข้าวแล้วก็เงินค่าบริหารจัดการพัฒนาคุณภาพข้าวไร่ละ 1,000 บาทไม่เกิน 20 ไร่รับรวมสูงสุด 20,000 บาทนะครับก็จะดำเนินการเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีครม.ในวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับทีนี้นะครับหลายท่านสอบถามว่าแล้วจะได้เงินเมื่อไหร่ได้เงินตอนไหนช่วงไหนอะไรจะได้ก่อนเป็นต้นนะครับซึ่งแอดมินมีข้อมูลนะครับเทียบกับปี 64 แล้วนะครับแล้วก็ตามที่ได้ติดตามข่าวสารมานะครับคาดว่าวันที่ 15คณะรัฐมนตรีครม.จะมีการพิจารณาเคาะอนุมัติเงินงบประมาณช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวประกันรายได้ปี 2565/66 แล้วก็เงินค่าบริหารจัดการข้าวด้วยไร่ละ 1,000 บาทนะครับซึ่งคาดว่าน่าจะมีการอนุมัติแน่นอนนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าอนุมัติเสร็จแล้วนะครับได้กรอบวงเงินงบประมาณมาแล้วเนี่ยนะครับคาดว่าน่าจะประมาณนะครับย้ำนะครับว่าน่าจะประมาณ 1-2 อาทิตย์นะครับก็จะมีความคืบหน้าในเรื่องของการจ่ายเงินนะครับแล้วก็มีเรื่องของการอัปเดตตารางการจ่ายเงินด้วยนะครับซึ่งต้องรออัปเดตนะครับสำหรับในส่วนของตารางการจ่ายเงินจังหวัดไหนได้ก่อนภาคไหนได้ก่อนนะครับเงินอะไรได้ก่อน คาดว่าน่าจะเป็นเงินส่วนต่างข้าวนะครับที่จะมีการพิจารณาประกาศเกณฑ์กลางอ้างอิงแล้วก็ดำเนินการจ่ายก่อนนะครับส่วนเงินค่าบริหารจัดการข้าวไร่ละ 1,000 บาทนั้นน่าจะมีในส่วนของการจัดตารางการจ่ายเงินนะครับว่าเป็นวันไหนช่วงไหนนะครับแล้วก็ให้คุณผู้ชมนั้นนะครับที่เป็นชาวนานะครับก็ลองเช็คนะครับเช็คในส่วนของเว็บไซต์นะครับที่เคยเช็คนะครับเว็บไซต์เข้าไปเช็คก็ใส่เลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลักนะครับใส่เข้าไปแล้วก็เช็คดูนะครับว่าสถานะของท่านเนี่ยนะครับอัปเดตเป็นปัจจุบันหรือยังถ้าอัปเดตปัจจุบันแล้วก็คือปี 2565/66 นะครับขึ้นมาเป็นชื่อโครงการนะครับทั้งเงินส่วนต่างข้าวแล้วก็เงินค่าเก็บเกี่ยวข้าวไร่ละ 1,000 นะครับซึ่งต้องเป็นปี 2565/66 เท่านั้นนะครับเป็นปีปัจจุบันถ้ายังไม่อัปเดตถ้าของท่านเป็นปี 64/65 อยู่ก็อย่าเพิ่งตกใจนะครับถ้าขึ้นทะเบียนปรับปรุงเกษตรกรปีล่าสุดแล้วเนี่ย 65/66 แล้วยังไงมันก็จะทยอยขึ้นมาให้นะครับซึ่งระบบก็จะอัปเดตให้ทยอยขึ้นอัปเดตขึ้นให้เรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมก็เช็คเรื่อยๆนั่นเองนะครับท่านใดที่เช็คไปแล้วไม่พบฐานข้อมูลนะครับแสดงว่าท่านไม่ใช่เกษตรกรหรืออาจจะมีข้อผิดพลาดถ้าเกิดว่าท่านไปขึ้นทะเบียนเกษตรกรกับที่ไหนแล้วนะครับให้ไปติดต่อที่นั่นลองดูนะครับว่ามีข้อผิดพลาดอะไรหรือไม่นะครับอันนี้เป็น กรณีเกี่ยวกับเรื่องของการไม่พบข้อมูลของตนเองนะครับแล้วถ้าไม่ได้ไปปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรในปีนี้นะครับก็แน่นอนว่าไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาต้องมีการรันระบบ ยืนยันสถานะของเรานะครับว่าเราเป็นเกษตรกรหรือไม่นั่นเองนะครับซึ่งอันนี้แอดมินก็นำมาแจ้งข่าวให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบติดตามข้อมูลกันต่อไปแล้วก็ติดตามกันต่อไปนะครับในวันพรุ่งนี้ 15 พฤศจิกายน 2565 เคาะพิจารณามาแล้วจะรีบแจ้งข่าวให้ทราบอัปเดตให้ทราบเกี่ยวกับรายละเอียดต่างๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้นะครับแอดมินนะครับสามารถที่จะตามให้ได้ว่าตารางการจ่ายเงินแต่ละภูมิภาคแต่ละตำบลอำเภอจังหวัดนะครับซึ่งปีที่แล้วก็ตามให้นะครับปีนี้ก็ตามให้เช่นเดียวกันครับ สวัสดีครับ